สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นคู่เงิน USDCHF นะครับนะหลาย ๆ ท่านก็เรียกแตกต่างกันออกไปเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษให้ทุกคนนะครับ ได้ยินได้ฟังกันชัด ๆ ดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ครับทิศทางของ Time Frame Day ครับผมบ่งบอกทิศทางแรง sell ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าการที่เราจะ sell ได้นั้นนะครับ เป็นยังไงครับ เราต้องรอจุด test ก่อนนะ จุด test จุด test จุด test นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแบบของทิศทางของ Time Frame Day นะ ดูดีๆนะครับนะเห็นอันนี้ไหมเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเรารออาจจะมีการ test นะครับนะ แล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้นะครับ ไอ้รูปแบบเมื่อกี้ผมไม่บอกนะว่าชื่ออะไรนะครับสำหรับท่านใดที่เข้าเรียน เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะรู้ว่าผมสอนในรูปแบบของ pattern ด้วยนะมี pattern ที่เป็นรูปแบบขา buy อยู่ประมาณ สาม รูปแบบ แล้วก็ pattern ที่เป็นรูปแบบขา sell อยู่อีก สาม รูปแบบ นะครับ ก็สามารถไป ไปดูได้เนาะที่ไหนยังไม่ได้ลงวิดีโอเลยนะครับ เดี๋ยวลงก่อนนะค่อยไปดูย้อนหลังนะ ทีนี้เราหาแนวต้านครับ เราหาจุดเข้าออเดอร์ครับผมนี่ นะ เราหาแนวรับครับ วันนี้กราฟ Time Frame Day มีโอกาสเล่นหน้า sell นะครับผมเล่นหน้า sell มากกว่าหน้า buy เนาะ นะครับ buy ได้ไหม buy ได้นะ buy เวลามันย้อนขึ้นมาเนี่ยแต่ตอนนี้มันย้อนขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เราจะรอได้ก็คือรอ sell นั่นเองนะครับ ในส่วนของทิศทางของ Time Frame เอช สี่ ครับ ตอนนี้นะมีการขึ้นมาพักตัวนะครับ เดี๋ยวกราฟมีโอกาสขึ้นมา test ราคา ศูนย์จุดเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีโอกาสลงต่อแบบนี้นะมีโอกาสลงต่อแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะต้อง เข้าโปรแกรม ไลน์ เนาะนะครับ แล้วก็ แคปรูปภาพส่งให้เลย ในส่วนของเขาเรียกว่าทางโปรแกรม ไลน์ นะครับ ก็จะได้เขาเรียกว่ามีความรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม จะได้ไม่ต้องมานั่งแคปทางมือถือนะ ทีนี้ครับเรารู้ว่ากราฟขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะ buy ไม่ไหวละเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันติดกลุ่มแท่งเทียนที่เขาเรียกว่ามีการ sideway อยู่ตรงนี้เสมือนเป็นแนวต้านนะครับ จริงๆแล้วเขาคือนะรูปแบบของ กราฟนะครับที่เป็นเทรนขาลงเนาะนะครับ ก็จะมีการขึ้นมาเทรนแล้วก็ลงต่อนั่นเองเป็นเทรนขาลงแบบนี้ครับ มองง่ายนะสำหรับคู่นี้นะครับ ผมเห็นว่าเออกราฟเนี่ยนะครับอ่ามองง่ายเล่นง่ายนะครับ ก็เลยเอามา มาให้ทุกท่านเนาะนะครับ ก็อยากให้มีกำไรกันเอาง่ายๆนะครับ อยากให้มีกำไรกัน นะเดี๋ยวเราพิจารณาที่ time frame เอช หนึ่ง ครับ พอเราใช้ time frame หนึ่งในการเข้าออเดอร์ครับ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ทันขา buy นะ พูดตรงๆนะ เราไม่ทันขา buy นะครับ เดี๋ยวเราจะรอ sell นะ มาเวลาไหนเวลานั้นเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จับสัญญาณขา sell ด้วยการมอง พี เอ sell แล้วก็อะไรครับมอง indicator ตรงนี้นะ เป็นจุดตัดนะครับนะบริเวณตรง นี้ นะให้ทุกท่านนะครับ เตือนเพื่อนๆด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ sell ลงมากันแบบสวยๆ งามๆเลย นะครับผมเราจะ sell งามๆเลย เดี๋ยวผมแคปรูปภาพให้นะครับผม สำหรับคู่นี้เนาะก็จะได้มี แนวทางการเทรดด้วย แล้วก็สำหรับท่านใดที่พอมีเวลานะครับ ก็ให้มาดูเขาเรียกว่าแนวทางการวิเคราะห์กราฟด้วย ก็จะได้ความรู้ด้วยนะครับ มีทั้งเงินมีทั้งความรู้เนาะเรียกว่า คุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับ USDCHF เนาะนะครับ ยี่สิบสองทับเจ็ดทับหกห้านะครับ ก็จะต้อง บอกว่า ตรงนี้รอ รอนะครับ พี เอ sell นะจ๊ะ มาตอนไหนเข้าตอนนั้นครับ อย่าไปซีเรียสเนาะนะครับ โอเค หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านไม่มากก็น้อยครับ เดี๋ยวผมนำลง เพจให้นะครับ